ก่อนแชร์จอมาดิเดี๋ยวดูเดี๋ยวช่วยดู
เอาผมปะโอ้โหใช่มันเอาผมปะมันวิ่งบัตรมาล็อกผมก็เลย
จัดให้กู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 จัดให้
ล็อกผมเลยว่ะ
จัดให้เลย
สวยพี่สวยพี่
ไอ้บอยยังไงว้าย
โอ้โห
ยิงย้อนหน้าไอ้สัตว์เอ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ปั้นเราแตกยัง
ปั้นเรากลางไอ้บอยโดน
ปั้นแตกแล้วปั้นแตกแล้วปั้นแตกแล้ว
มามากัน
ตีปั้นก่อนตีปั้นก่อนทิวต้องตี
ปั้นแตกแล้วปั้นแตกแล้วปั้นแตกแล้ว
ปั้นก่อน
ปั้นแตกแล้ว
เฮ้ย
กำลังเกิดเอาโน้หน่อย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 พี่โน้หน่อยสวยพี่โน้สวย
สัตว์พิษแล้วสัตว์พิษแล้วสัตว์พิษแล้ว
มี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 ป่ะ
สวย
ไม่ได้เริ่มไม่ได้เริ่ม
พี่แม็กคนเดียวอ่ะเดินพี่หน่อยพี่หน่อยพี่หน่อย
เอ
พี่พี่สวยสวย
อ ใจเย็น
สกิลอยู่สกิลอยู่หมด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 
เอ้ย
มันมันมัน
กดลูกอมด้วยกดลูกอมด้วย
ปั้น
ลูกอมอ่ะ
ปั้น
สวยพี่
เออ
ปั้นหน่อยปั้นหน่อยพี่ปั้นหน่อย
เออตีปั้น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 แล้วบวกได้เลยทิวเออ
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
หนูมาหนูมาอย่าหนูให้
มัดมัดมัด
แดงแล้วแดงแล้ว แดงแล้วแดงแล้วลบลบบัฟม่วงออก
นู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 
มาแต่หนึ่งมาแต่หนึ่งเอกช่วยอยู่เอกโดนแข่งมาเพื่อน
อยู่ทำไมเลือดเลือดเลือดไอทิวมันหายไปสามพันได้ไงวะ
เรียบร้อย
เกินไหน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 
บอสไว้กับบัตรไปบอสบอสไว้
เกินนอกเกินนอก
แม่ตีได้มันไม่เออมันไม่ให้ตีปั้นเลยเว้ยมันไม่ให้ตีปั้นเลยเว้ย
มันก็ไม่ได้ตีมันก็ไม่ได้ตี
เอาดิเอาดิเอาดิเจ๊เนี่ยสาว
โอ้โห เอ้ยว่าแล้วไม่ล็อกไม่ได้
สาวไปดิสาวไปดิเห็นธนูเห็นธนูไม่ได้เห็นธนูไม่ได้นี่แน่โดนกูจิ้มไปดิ
พี่หน่อยพี่หน่อยพี่พี่หน่อยพี่หน่อยตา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 ย
พี่
กูแข็งก้อนอีกโอ้ยเหี้ยโคตรสวยโคตรสวย
ปั้นแตกยังเนี่ย
เฮ้ยระวังหมอนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วปั้นใกล้แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วปั้นแตก
พร้อมปั้นเลยกลัวไอ้เหี้ย
เอาบอยให้
หมัดเนี่ยหมัดมันเก็บสแต็กเนี่ยเอามาหน่อยเอ้ยเอาอะไรอ่ะกูแดงนะธนูยิงแบบไม่ไม่กะไอ้นี่เลยเนี่ย
ตายตายไปเอก
ลืมอะไรไปเนี่ยไม่ลืมนะ
จะเคจะเคจะเคล็อกแล้วล็อกแล้ว
มันเยอะ
ไม่เริ่มไม่เริ่ม
กูตายแล้ววะโดนอะไรตายวะ
อ่าพี่เอกสู้มันตายดิเฮียจะเข้
ที่ไหนกันนะนอกเหรอ
จะเข้มึงนี่แน่
อย่าอย่าไปอย่าไปทิวอย่าเรียบร้อยทิวโดน
บูเนี่ยหมดหมดดง
เอกเอกช่วยอยู่เอก
หมดดงพี่หมดดงดู
กูด้วยตายเลยวะงงวะ
ตีโดนกูเสียไปแล้วตีตียังไงตี
ปั้นปั้นปั้น
มาดิ
เอาสะท้อนไอ้แม่เห็นไหม
มึงก็มาดิมึงก็มาดิกูเจ็บ
แข็งแข็งแข็ง
แข็งหมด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 
ตัวเอาหกหมื่น
ไอ้เหี้ยโดนกู
มาพี่มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วธนูธนูฟรี
ไอ้เหี้ยมึงฟรีมึง
ถอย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 เสือเสือ
มันน่าจะเอาแดงนะมันน่าจะเอาแดง
ไอ้บอยไอ้บอย
แดงในบ้านมาเอาแดงในบ้านไหม
บอยเหรอบอยเหรอ
รัวสิแดงแดง
เอกหมออยู่ขวามาซ้าย
แม็ก
มันโดนสะท้อนโดนสะท้อน
พี่ดีเป็นไงผมบูเป็นไงผมบูล้างผ่านนะ
เออดีมากดีมาก
รอ เราปั้นเกิดเราปั้นเกิด
ผมไปรอแดงแป๊บ
แม็กโอ้ยเฮียโดนแข็งว่ะพี่
กูสวนให้
เนี่ยพินเนี่ย
กูสวนแล้วกูสวนแล้วกูสวนแล้วกูสวนให้แล้ว
ปั้นปั้นส่วน
หมอหมอหน่อยเฮ้ยเอก
เอ้าทิวไม่ได้กดมาโคปะเนี่ยมันทำไมมันไม่ไม่ไอ้นี่เลยไม่แก้เลย
ไม่ได้เปิดผมไม่ได้เปิดมาคอ
กูว่าแล้ว
ขอดอยซ้ายมือหน่อยหมอบอสขอหมอซ้าย
ปั้นแกแตกแล้วปั้นแกแตกแล้ว
โดนกูแน่
โหโดนแข็งโดนแข็ง
เฮ้ยทำไมตีมันไม่ได้อ่ะ
เออ
มันยืนทับตัวใครอยู่วะน่ะ
นี่นี่มันเกิดหมอวิ่งมาซ้าย
มาแล้วมาแล้วซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ไอ้เยอะจ้ะ
นี่เกิดหมอวิ่งซ้ายหน่อยดิ
ซ้ายมือซ้ายมือเพียบเลยซ้ายมือ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ซ้ายซ้าย
พี่ใช่ป่ะ
เอสเอสเอส
มันเน้นแข็งเลยนี่มันเน้นทำทำจังหวะให้ทีมนี่
หมออยู่เอสนะพี่แม็กพี่แม็กไอ้บอยมา
เฮ้ยบอยไอ้บอยไอ้บอยเอาไอ้บอยนะ
ล็อกแล้วล็อกแล้วจะแดงแล้วจะแดงแล้ว
ใช่ไหมพี่มัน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 ไม่ได้
ตกปั้นตกปั้นตกปั้นมันตกปั้นมัน
ไม่ได้ damage ขาเอสตีตาย
มาแล้วมาแล้ว
แซ่เหี้ย
แต้ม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 
ไปไปไปเลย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 
โอเคโอเค
สอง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 
ปั้นกลางปั้นกลางปั้นกลาง
โอ้ไม่ไม่ตายอ่ะ
มันกำลังถมมา
มันถมมาแล้ว
เฮ้ยบอยจะพิษหมอบอยบอยจะพิษหมอบอยบอยจะพิษ
เกิดไหนกันเกิดไหน
กูวิ่งก่อนกูวิ่งก่อน
เกิดไหนนะเกิดไหนนะ
จะมา
เลยนะปั้นเลยนะปั้นเลยตรงนี้เลยตรงนี้โอ้ย
หน้าปั้นหน้าปั้นหน้าปั้น
เจอเจอกูเจอกู
แต้มหนึ่งร้อยแต้มหนึ่งร้อย
น้าปั้นหน่อยปั้นน้าปั้นหน่อยเกิด
อายุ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 
พิษอยู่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 
เกิดหน้า
ปั้นหมัดมันรอล็อกผมเลยว่ะ
เกิดอยู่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 
ไอ้เป้า
แก้
ไหวเป้า
แก้แล้วพี่
ไหวเป้าไหวเป้าไหวเป้า
แล้วผมสาวแล้วผม
ไม่เอาปั้นเลยเว้ยวันนี้
ไม่แข็งเลยพี่ไม่แข็งเลย
ล็อกแล้วกูพิษ
มันไม่แข็ง
แต้มเท่าแต้มเท่า
มันแข่งยากตัวเดียวมันแข่งยาก
กูแทง
ปั้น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 ตีปั้นเลยพี่
ดาบแล้วกูแทงดาบ
ตามแต้มตาม
เล่นไม่ได้อ่ะ
ปั้นหน่อยปั้นหน่อยปั้นหน่อย
แล้วกูพิษ
เรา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 
ปั้นหน่อยจิ้มปั้นอยู่จิ้มปั้นอยู่จิ้มปั้นอยู่
สวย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 
เฮ้เฮ้เตะให้
บอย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 แตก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 เคเคเอาละพี่
สวย
เจ็ดเคเหรอมึงเจ็ดเคเหรอมึง
สั่งปั้นให้
เออมามาเอามาหน่อยแข่งแล้วแข่งแล้วแข่งโป๊
เรียบร้อย
สวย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 
ทวน
แข่งโป๊
ทวนแตกทวนเรียบร้อยเรียบร้อยหมดหมด
ไอ้กระบี่กระบี่แม่ทัพเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ยเจ็ดเคเนี่ยเบ้า
แก้ด้วยทิวโดนลบต่อแล้วนะโดนลบต่อแล้วนะแก้ด้วย
โดนบัฟพินโดนบัฟพิน
นั่นแหละต้องแก้มันต้องแก้ไม่งั้นตาย
แทง
สวยสวยพี่สวย
ลุงแทงให้กูแก้ให้ธนูโอ้โหเรียบร้อย
เอ้ย
สวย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 
สหายหมดหายหมดทิว
บอยสิงบอม
โอเคพี่โอเค
เคเคเค
ปล่อยมาปล่อยมัน
ผมเองผมเองผมเองเดี๋ยวผมเกิดบ้าน
ในบ้านเต็มเลยในบ้านเต็มเลยเดี๋ยวผมเกิดไป
สวย
ผมเกิดให้ผมเกิดให้
ปั้นเลยปั้นเลยปั้นเลย
ปั้นเลยปั้นเลยปั้นเลยทวนระวังทวนนะในบ้านยังไม่เคลียร์ใช่ปะ
โคตรเยอะในบ้าน
โอเคโอเค
มา
พี่ลงกับผมลงกับผมมามาพี่
ฝั่ง
เฮ้ยลาจับ
กลาง
สวยหมอสวย ผมตีปั้น
ได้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 นะเอกอยู่นะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โนโฮมา
ไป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 เอกแดงแล้วใช่ไหม
แดงแล้วแดงจะแดงจะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ออกไปสุดนี้
ไอ้สองนะสองสอง
ชี้ชี้ปั้นมันชี้ปั้นมันชี้ปั้นมัน
ตาย
ตาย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 
ทิ้งกระจายทิ้งกระจาย
พี่ครับ วิ่งแต่หมอพี่ครับ
มาแล้วมาแล้วมันมามันเท
ล็อกผมแล้วผมล็อกผมล็อกผม
ธนูธนู
มาล็อกผมวะ
พี่ครับทำมาวิ่งแต่หมอครับพี่ครับ
เออมันจะตีกูแล้ว
หน้าวงแดงหน้าวงแดงหน้าวงแดงมาเลย
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
เหมือนวะพี่เหมือนเหมือนวะพี่
มันล็อกบัตรสองพิษเลยหมอหมอพิษเลยหมอ
ผมพิษไปแล้วได้ทีเดียวอ่ะ
เอาอยู่หมอ
แล้วกูสวนแล้วกูสวนแตก
ปั้นขึ้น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 
แตกหมด
หมอมาแล้วหมอมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยกันบ้านเดี๋ยวไปช่วยกันบ้านไหนไหนไหน
บอยสวยบอยสวยเข้าบ้านบอยสวยตีหมอไอ้บอยสวยตีหมอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บอยสวยตีหมอเรียบร้อยบอยสวย
มาแล้ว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 เอ้ย
วิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไม
เกินกระบี่
หมอแก้ให้หมอหมอแก้ให้หมอหมอหมอแก้ให้หมอ
สวย
เออ
ไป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 
มันไม่ตีปั้นเลยวันนี้
ใช่
มันให้ดินตัวเดียวตีปั้นเลยช้า
อ๋อ
ใช่เรานินกี่ตัวตีปั้นนะ
สวย
บอยบอยพี่เลย
เฮ้ยบอมหมอ
ไปไม่ถึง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 ใจเย็น
ไปอยู่ไปอยู่
กระบี่ไปแล้วกระบี่ยิงหมอแล้ว
ดัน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 พี่ ขัดล็อกแล้วไม่ล็อกแล้วถีบยอดหน้า
สวย
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
ถีบยอดหน้าล็อกต่อกูล็อกต่อกูถีบอย่างเดียวมาดิมาดิกูถีบหน้ากูถีบหน้า
มันไม่มีวิ่งหรอบอยบอยหน่อยบอยหน่อยบอยหน่อย
แดง
ทับเนี่ยแม่ทับเหรอมึงแกไม่ได้เป็นไรไม่รู้ปังก่อนอ่ะปังก่อน
เอาแดงนะรอแดงนะไอ้บอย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 ตายตายบอยตายบอยตายตาย
โอ้ยมันมาแล้วมาแล้วมันมากัดปั้นแล้ว
จบแล้วเราเราได้เราได้เรากันบ้านได้เว้ยอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยกูกันบ้านได้
เฮียมันจะมาวิ่งซัดกูเจอกูวิ่งหนีมันก่อนอ่ะ
ไปไปเอาไป
เฮ้ยตีโยกตีโยกหน่อยตีโยกหน่อยตีโยกหน่อย
กำลังอยู่กำลังอยู่ใจเย็น
แล้วแล้วแล้ว
ก็มา
มามามา
ก็มาดิแข่งแล้วแข่งแล้ว
วิ่งวิ่งล็อกแล้วล็อกแล้ว
แข่งแล้วยังไงแข่งแล้ว
เอาเลยเอาเลยพี่ไป
แข่งแล้วยังไง
แทง
ไงแข่งแล้วกูแข่งแล้วกูแข่ง
ล็อกกวนกูล็อกกวน
กูสวนแล้วกูแทง
กูแก้ไม่ได้
แข่งว่า
เป็นอะไร
แล้วกูใส่สวนแล้วกูแทงแล้วกูสวน
กูตาย
กูสวนแล้วกูแทงเออ
สวยสวย
เยอะแม่งโคตรเดือดเลยว่ะทวนอ่ะ
มันวิ่งบ้านหมดเลยวิ่งบ้านหมดเลย
ปั้นจะแตกนะอีกนิดเดียว
โอเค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 เฮ้ยกันหน้ากันหน้าบ้าน
โอ้ยปลาภัยปลาภัยปลาภัย
หน่อยดูหน้า
มาทำไม
กูมันจะตีกู
เอาอยู่นี่
กู
เหี้ย
มันจะตีกู
ดีมากน้องดีมากน้อง
ยิงกูไหม
เอางานบอมไก่มาเป็นฝูง
แข่งแล้วแข่งแล้วแข่งแล้ว
ไปอยู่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  เอ้ยไปอยู่หมัดใช่ไหมหมัดใช่ไหมหมัดใช่ไหม
พี่เอกพูดแบบไหนคลิปว่าพี่ทำมาวิ่งแต่ไก่
วงแดงช่วยวงแดงหน่อยช่วยวงแดงหน่อยช่วยวงแดงหน่อยดูแซ่เนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยว
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอามาแล้ว
เอ้ยกูวิ่งก่อนเอ้ย
ว้าเฮียยิงกูขนาดนี้
ปั้นไว้ปั้นไว้
กูวิ่งก่อนแล้วกูวิ่งก่อนอ่าไล่ตามกูอีกแล้วไล่ตามกูอีกแล้ว
ลองมารบอมไก่ถามบอยสิ่งที่ใครบอมไก่เยอะกว่ากัน
เอ
เป็นกลางไปเลย
สวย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 
ไอ้เหี้ยกูแข็ง
สวยสวยสวยน้องสวยน้องสวยน้อง
แข็ง ดิโอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยละหมัด
พี่พี่เอกธนูธนูธนูเห็นปะผมไปผมไปผมไป
ลบก่อนให้หน่อย
จบแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่ปั้นมันเลยปั้นมันเลยปั้นมันเลยบอยสิงบอยสิงบอยสิงล็อกแล้วล็อกแล้ว
ไม่เอาตัวเดียว
ล็อกกันแล้วล็อกแล้ว
ลบสลิปโอ้โหพอโดนลบก็
ไปตาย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 จ้าตายจ้าล็อกแล้วพี่เอาแล้วพี่ถีบย้อนหน้าถีบย้อนหน้า
เน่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 ไปดิไปดิไปดิ
ถีบย้อนหน้ากูถีบหมด
ไปดีไปดีก็ไปดีก็ไปดีแข่งแล้วแข่งแล้วแข่ง
ไอ้บอยวิ่งไล่บอยวิ่งไล่บอยวิ่งไล่
คุ
ยอะไรบอยคุยอะไรบอยคุยอะไรบอยมาไล่อะไรกู
แก้ไม่ได้เป็นอะไรไม่รู้
เรียบร้อยบัตรเฉิดฉายหนึ่งสองสาม
มันจะมาตีกู
อ้าวกูถีบกี่กูถีบ
นี่หมอมาที่บ้านเยอะครับมาเอาที
เออหมอมา
ล็อกล็อกคุยอะไรกูล็อกคุยอะไรกู
ธนูตายธนูตายแข่งแล้วแข่งแล้ว
อะไรอะไรกูอะไรกูกัน
หมดไป
อะไรกูกัน
กูปัดเรียบ
แล้วผมวะ
หมอมาในบ้านเยอะครับมาเอาที
ไปอยู่เอก
เฮียกูเล่นทวนไม่เป็นนะเนี่ยพี่แม็กสวยพี่สวย
ไหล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 
ไหลไปไหลไปไหลไป
อีกเกิดหมอยหน่อยอีกอีกเกิดหมอยหน่อย
ไปละเอกมาละ
ไปไหลไป
ดับดับ
เอ้ย
บอกรถ
เต็มเลย
บอกรถ
ล็อกไว้ล็อกไว้อีกล็อกไว้
เฮ้ยวิ่งผ่านด่านด้วย
นี่อ่ะผ่านด่าน
เอาปีก็ได้พี่เอาปีก็ได้พี่เอาทวนต่อ
เจ๊เคเข้าบ้านเจ๊เคเข้าบ้าน
ใครก็ได้ค้ากูทีกูอยากมีวิ่งไอ้บอยมา
วิ่งไอ้บอยมา
บอย
บอยมาบอยมาบอยบอยบอยมาพิษหมอเล่น
เอกสิบมาดิคะแนนอยู่ที่มึงเปล่าเอกสิบ
เอาดิ
คะแนนเฮีย
ไม่ทำ
เรียบร้อยไม่ไหวว่ะน้อง
เอาเองพี่เอามันไม่โอ้ยเฮียมันมาแทงผมตายเลยว่ะ
ไม่ตายรอบเดียวสกอร์แค่ที่สาม
มาตีไก่ตรงนี้
มาโยมาโยมาโย
มาช่วยบ้านหน่อยไม่แดง
แกแล้วแกแล้วแกแล้วโอเคมาแล้ว
พี่รอแป๊บ
ไปไปมันมาครับไอตัว
พี่รอแป๊บเดี๋ยวผมเอง
พี่หมอหน่อยพี่ได้เข้าสู่หัวใจเรียบร้อย
รอรอสามให้หน่อยอย่ารอให้รอสามให้หน่อย
นี่มันมามาเรามาเรารับเลยเรารับเลยไอ้บอยไอ้บอยบอยอยู่นี่บอยอยู่ไหน
แข่งแล้วแข่งแล้วแข่งแล้ว
ไอ้บอยโดนกู
พี่ไหนไหนไหนตัวไหนอีก
นี่ทวนทวนทวน
พี่แรกเข้าสู่หัวใจพี่แรกเข้าสู่หัวใจ
ทำไมร้องดีจังว่ามามันบอมไก่เนี่ยเนี่ยมาโคตรเยอะเนี่ยตัวอะไรเนี่ยสีฟ้าเนี่ย
เอ้ยมันมันคือมัน
มีแสงว่าแม่งมีแสงว่าเฮียโดน
เฮียตีฟ้าตีทองเต็มหมดเลยเว้ยไอ้บอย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 
เออเข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้ว
ไอ้บอยไม่เข็ดหนูอัพหนูหนู
มันแข็ง
หนู
แข็งแล้วมันหน่อยดิ
เออเอาอยู่น้อง
หน่อย
กูไม่
แล้วกูพิษทวนเอา
เด็กเอาเข้ามาเติมเอาดิถีบยอดหน้าไปดิ
สวย
รถรถกรอบที่ไหน
เอ้ยเอกสิบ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 น้ำมันแดงน้ำมันแดงโอ้ยเฮียหมุนก็สองหมื่นสาม
โดนติดสิบสองติดสองเอาติดถึงสี่หมื่นเลยเว้ย
ไม่แดงไม่แดงเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวเอาไปเอาแดงกับปั้นก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงรอแป๊บรอแป๊บ
พิษพิษพิษให้ให้เนี่ย
ตีหมอไอ้บอยตีหมอ
มันวิ่งบ้านอย่างเดียวเลยหมอเลยไม่ตาย
แก้แล้วแก้สิบสองแล้วไปเล่นต่อได้
เอาแดงแป๊บ
ยังไม่แดงว่ะ
กูสวนแล้วกูสวนแล้วกูสวนหายแล้ว
กูแดงแล้วกูแดงแล้วเจ๊เคกูแดงแล้ว
กู
แดงแล้ว
สวน
ถีบยอดหน้าเข้าหน้าให้นี่มับเข้าให้ไอ้บอยมา
คนคนมันตีเรามันก็แดงใช่ปะ
ไอ้บอยมา
แดงแดงไอ้บอยแตก
ธนู
กูถีบถีบอย่างเดียว
อนุ
ไปไหนมันจะไปไหนอะไร
ช่วยอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยช่วยอยู่ช่วยอยู่เล่นไป
ล็อกไว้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 นี่แหละ
ลาไปเอวลาไปเอวไปไปไป
อีกไม่ต้องออกไว้อีกรอ
เล่นไป โอ้ย
ได้ได้เลยได้เลยพี่ได้เลยพี่ไอ้บอยนะ
ไอ้บอยมันวิ่งเข้าไก่อยู่แล้ว
เออได้
อยู่แล้ว
เออ
เออมันเข้ามาหาเราอยู่แล้ว
แต้มเรานำแล้วมันไม่ทันเราหรอกมันไม่ทันเราหรอก
เฮียกูแดงแล้วมึงโดน
มันมาแล้วมันมาแล้วมันเริ่มมาแล้วมันมาแล้ว
มาเลยมาเลยเดี๋ยวผมเป็นด่านหน้าให้
ไอ้บ้าล็อกล็อกนี่ก่อนเลย
มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวผมเป็นด่านหน้าให้มาเลยเนี่ยแข่งแล้วเนี่ยแข่ง
เอาดิ
แข่งแล้วเออเอาให้หมด
พี่ดิหมดดิ
ไงหมดไป
เอาติดสิบสองอ่ะพี่เอาติดยอดยอด
เออ
เข้าหน้าเข้าหน้าให้รัฐบอลรัฐบอลมาดิไอ้แอนตีมา
เออไปไปทิวไปไปไปตายตายอย่างเงี้ยตายหมดอย่างเงี้ยตายหมด
ลุมเลยกู
อย่างเงี้ยตายหมด
สับปั้นให้เรียบร้อยสับปั้นให้เรียบร้อยแล้วกูเดินแล้วกูเดินแล้วกูจับแล้วกูจับแล้วกูจับแล้วกูโดน
ได้อยู่สกอร์ได้อยู่พี่ดิ
มันมาไม่ไม่มาก่อนเอก
สกอร์ได้อยู่สกอร์ได้อยู่
ไอ้มาแล้วมาแล้วเอก
ไอ้ธนูไงมันผมเข้ามานี่ไง
รอเลยเอกมาเอกมา
ธนูเนี่ยธนูเนี่ยว่าไง
เอาเอกก็สิบไปก่อน
เออแค่สิบก่อนโอ้ติดสิบสองอีคิว
ลบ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 โอ้ติดติดแข็งติดแข็งติดแข็งเอกโอ้ยหกหมื่น
ในบ้านอ่ะในบ้านเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วหน้าบันไดหมดแล้วเหลือ
ในบ้าน
บ้านบ้านบ้านช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เต็มเลย
ในบ้านเราในบ้านเรา
เข้าไปใหม่เข้าไปมาเร็ว
ในบ้านในบ้านช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วย
มาแล้วน้อง
หมดแล้วในบ้านหมดในบ้านหมด
ยอดหน้าเขาให้ยอดหน้าเขาให้
ขวามือขวามือขวามือ
เนี่ยไม่ทำมาแจกแต้มเนี่ยเอาดิ
อ่าหมดหมดไอ้เหี้ยมึงมาเสิร์ฟ
วิ่งเข้าไปข้างใน
เสิร์ฟทีละตัวหรอมาเสิร์ฟหรอไอ้บอยไหนบอยไหน
บอยอยู่ข้างในซ้ายซ้ายซ้ายเนี่ย
ซ้ายเอก
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
วายวาย
วาย
เนี่ยขาดเกินไปว่ะอุ้ยที่สี่เลยว่ะ
เจี๊ยบ
ก็เล่นง่ายอยู่
ไม่เหรอ พี่ขามไม่ใช่เหรอวะที่สี่กูที่สองนะ
ผมที่สี่ผมที่สี่
อ้าวแล้วพี่ขามอยู่ไหนวะน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
กูหล่นกูหล่นกูกูมัวแต่เฝ้าบ้านไงเมื่อกี้นี้
ไม่ได้ออกไปเล่นตรงกลางเฝ้าบ้านอย่างเดียวแม่งไม่ได้
ชาวบ้านก็ได้ยิงเยอะแล้วแม่งมันมาเยอะ
ใช่
ได้เยอะได้เยอะอยู่
ไม่ตายรอบเดียวสกอร์ดีเลยผมอ่ะ
ทวนแม่งดีตรงแม่งแข็งเนี่ยแม่งสนุกตรงแม่งแข็งเนี่ยแหละ
มันต้องมีถ้าถ้าทวนเราเยอะกว่าสนุก
ทวนอย่างน้อยต้องสามอ่ะถ้าสามคือสบายเลยอ่ะ
สาม
พี่ผมออกตัวแล้วนะครับ
เล่นเล่นเล่น
เฮ้ยไม่ต้องออกรอเล่นเลย
เราเล่น
แม็กแม็กเป็นไง
เที่ยงคืนไง
ไม่เป็นไร
ยังไม่ได้เล่นเลย
ค่อยเข้าใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งั้นผมล็อก
นี่มันคอมออฟฟิศ
ผมเข้าผมเข้าของทิวก่อนไว้ก่อนนะ
เอาเข้าไปเลย
กูฆ่าหกสิบตัวไอโดนสะท้อนไปนี่น่าจะสามสิบสี่สิบ